เอาเลยครับผมวันนี้ก็ยินดีต้อนรับสู่เกม GTA V นะผมอยู่กับบักรอดเช่นเคยนะครับผม <laughs> นี่วันนี้ก็แบบว่าอยู่กับวัยรุ่นสร้างตัว EP ที่3นะครับผมนี่เป็นไง วันนี้ก็จะมีครับ110แล้วก็มี PC นะครับเป็นไงครับ PC เราโคตรเฟี้ยวนี่อันนี้ครับผม โหเป็นไงงานโคตรดีนะผมสามารถสั่งซื้อได้ Steam นะครับเพจ Steam นี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Steam ไว้ข้างล่างคลิปนะสำหรับใครที่สนใจ PC คันนี้นะครับผมนะครับก็จะมีกระบะซิ่งด้วยนะครับเป็นไงโคตรเฟี้ยวกระบะซิ่งที่เราไปซื้อมานะครับผมวันนี้คือผมว่าจะเอาไปแต่งนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเท่หรือเปล่านะ <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาไปแต่งนะครับวันนี้แบบเมียไม่อยู่นะครับแล้วก็แบบรักเมียแต่งนะครับผมแต่งรถนั่นเองนะครับก็คือผมว่าจะตอนแรกว่าจะทำแบบทำงานก่อนเว้ย เนี่ยไปแต่งแม่งเลยแบบไม่เท่นะครับ ผมทุกคนว่าเอาสีอะไรดีครับตอนแรกผมคิดว่าจะเอาเป็นสีแบบว่าเหมือน PC นะผมแล้วจะลงรถทำไมเนี่ย อีบ้าเอ้ยนี่ครับผมตอนนี้ก็นะครับผมจะเอาเป็นสีแบบนี่ครับออกแบบมุกทองลาวาประมาณนี้นะครับ นี่อันนี้ก็คือแบบแดงแดงเฉยๆนะครับผมไม่เฟี้ยวนะ เดี๋ยวไปดูร้านก่อนว่าสีอะไรจะคือนะทุกคนก็ช่วยกันคอมเมนต์ว่าจะเอาสีอะไรดีนะครับ แต่ตอนนี้คือเราจะต้องไปอู่นะครับผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับแบบ map แม่งแบบ พอดีแบบเปิด map ทีไรมันชอบกระตุกเลยอะดู lag มาก ตอนเปิด map อย่างเดียวเลยนะผมตอนอื่นไม่เป็นนะ อุ้ย <laughs> มาถึงก็เจิมเลยโอ้ตอนนี้แบบมีเหตุการณ์แล้วมีตัวกูบักดำๆอุ้ย อุ้ย โอ้มี เกิดการยิงกันเกิดขึ้นนะครับโอ้โห ตำรวจถือปืนอุ้ย ตำรวจแตกไปหนึ่งครับโอ้โหเรียบร้อยลูกซองสู้ไม่ได้เลยนะครับ2-1แบบตำรวจไหนเอาไม่อยู่นะครับน้องๆ โอเค เดี๋ยวเราไปกันดีกว่าแล้วผมแบบไม่ใช่เหตุของเรานะฮะ ไปน้องผมเป็นไงครับทุกคนก็ใครที่ชอบ คลิปแบบนี้นะครับกระทืบไลค์ด้วยครับขอสัก18ไลค์นะครับ <laughs> นี่ครับผม นี่ก็คือ D-Max นะครับผม2020นั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปใส่ฝาคาร์บอนกันนะครับเพื่อว่ามันดูแบบดูโล้นๆเกินนะครับเฮ้ยขอโทษครับโอ้โหชนรถซุปเปอร์คาร์ เอ้ย ผมว่าในเมืองนี้นี่กระบะซิ่งน่าจะแพงนะเพราะว่าไม่มีใครขับเลย ไอ้ตัวนี้มันเป็นจุดเหินนี่นะ ผมขอจุดเหินก่อนแล้วกัน นี่เป็นไงครับ D-Max <laughs> เหินโคตรเฟี้ยว หูเป็นไงครับทุกคนเฮ้ยโอ้โหติดโอ้โหเรียบร้อยครับ เป็นไงก่อนเข้าอู่แล้วก็ต้องแบบเจิมหน่อยแล้วกัน โอเคครับผมตอนนี้เราก็ใกล้ถึงอู่แล้วนะครับผม ปึ๊บนี่ drift ไปก่อนนี่โอ้โห drift โชว์ เดี๋ยวเราไป remap ด้วยนะครับผมเพื่อความเฟี้ยว เออหือเฉียดไป <laughs> เฉียดเสาไฟไปหนึ่ง โหเละไปแล้วผมตอนนี้รถเราเป็นไงบ้างวะเนี่ยรู้สึกว่าพวก body นี่จะไปแล้วนะครับ ทั้งคันอ่ะ body เรา มาดูว่าโอ้โหดูเดียวเสียทรงไปเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าค่าเสียหายจะเท่าไหร่นะ ว้าวอิสุนูฟนี่ครับผม อู่ช่างเบนนี่นะครับผมไม่ใช่ช่างเบิร์ดนะตอนนี้ค่าเสียหายเรา1,600นะครับผม ก็แพงนะประมาณ 3-4 หมื่นนะครับ จัดไปครับทุกคนนี่คือป้ายทะเบียนนะครับเราไม่มีเราก็จัดไปครับ แบบใช้ตังเราเล่นๆนะครับ อันนี้เป็นแม็กนะครับผมแม็กเราไม่เปลี่ยนอยู่แล้วนะเพราะแม็กนี้มันเท่แล้วนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นควันนะครับผมเราจะเป็นแบบบูบูนะเป็นความเพื่อความเฟี้ยวนี่ครับผม เอ๊ะไม่เห็นมีอะไรเลยวะ นี่ดิอันนี้สีอันนี้ไฟใต้ท้องนี่นะ นี่ครับผม นี่สีรถเราเนี่ยครับทุกคน เฮ้ยสีขาวก็ดูคีนเนี่ยฮะ หรือว่าเราจะเป็นสีขาวดีวะ เฮ้ยสีม่วงอย่างเฟี้ยวนะครับดูมืดเกินไปหรือเปล่า ม่วงออกจะมืดๆหน่อยนะครับ ทุกคนสีขาวนี้โดนใจผมเลย มาดูสีแดงก่อนนะครับสีแดงก็คือนะครับสีแดงแบบ เนาะเดี๋ยวเราผมมาดูเป็นเฉดสีนะผมรูปนี่ครับที่ผมจะเอาก็จะเป็นมุกทองแบบนี้ไงล่ะ เนี่ยผมเจอมุกทองเราแล้วนะครับเราจะเพิ่มเฉดสีเข้าไปนั่นเอง ผมมีแบบมุกม่วงด้วยครับ <laughs> มีเสือเราต้องแบบมุกมองเหมือน PC หน่อย มุกทองไม่มุกมอง ผมว่าเอาแบบ นี่แล้วกันนะครับ นี่ครับมุกทอง นี่ครับทุกคน เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่เพื่อความสวยงาม นี่ครับผมออกจะเหลือบเหลือบทองนะครับ นี่เลยกันนะผมเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับสีมุกทองนะผมนี่คืออะไรวะเนี่ยอ๋อนี่เป็นสีด้าน เดี๋ยวดูว่าถ้าเราเติมมุกทองแล้วถ้าเป็นสีขาวหรือสีอื่นนี้จะเท่หรือเปล่านะครับ ไม่มีบอกนะครับ อะไรครับเนี่ย โอเคทุกคนเราประมาณนี้นะครับนี่จัดไปมุกทองนะครับ นี่สวยงามตามท้องเรื่องแล้วก็จะยังคงเฉดเป็นสีแดงเลยครับเพราะว่าเป็นวัยรุ่นสร้างตัวนะครับตอนนี้รถผมเหมือนเป็นสี <laughs> ส้มแล้วนะครับผมไม่มีเป็นแดงอยู่นะ นี่ครับไปครับผมเบรกนะครับทุกคน นี่เป็นฝาคาร์บอนนะครับ นี่จัดไปเลย นี่ไปจัดไปครับแต่วง จัดแต่วงไปอันนี้ก็โหลดเตี้ยไปนะครับผม นี่ครับผมจับของแต่งแบบสุดๆทางนั้นนะครับไม่อยากจะโม้อะไรเรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับ นี่มาดูว่ามันจะเท่หรือเปล่านะครับผม D-Max 2020 นะครับผมตัวใหม่ล่าสุดนะครับ นี่มาดูว่ามันจะเท่ขนาดไหนกัน นี่จอดตรงนี้เลยเฮ้ยทำไมตัวกูบั๊กขนาดนี้วะเนี่ย อะไรวะ <laughs> ทำไมกูอยู่แบบอย่างนี้อ่ะ โอเค นี่นะผมบักรอดเราเนี่ยเป็นไงเฮ้ยเท่เนี่ยทุกคนดู อย่างเท่ หุยตอนนี้ผมต้องเสกปืนแล้วแหละ นะครับเป็นมีพลังวิเศษสามารถเสกปืนได้นะครับ นี่ไงทุกคน มุกทองนะครับผม แม็กเป็น แม็กเวลนะครับผม5ก้านนี่ครับแล้วก็ นี่ครับผม ยางนะครับยางจะแก้มอ้วนๆหน่อยนะครับพอดีซุ้มเพราะว่าโหลดแบบดูดิโหลดน่าจะติดล้อเลยนะครับ โหลดเกือบติดล้อเลยนะครับนี่เนี่ยคือผมอยากถอดตรงนี้ออกแม็กไลเนอร์ออกมากเลยครับเพื่อแบบให้เป็นสีเดียวกับรถนะครับไม่ก็เป็นสีอื่นนะครับ แต่ก็ได้อยู่นะ เฮ้ยหล่อเนี่ยทุกคนโหเป็นไงครับเราก็เพิ่มฝาคาร์บอนแล้วก็นี้ไปครับโอ้ยโคตรหล่อเป็นไง หล่อจริงหล่อจัง กระดังงานี่เป็นไงครับผม นี่ครับเป็นไงครับโคตรเท่โชว์เครื่องหน่อยโชว์เครื่องหน่อย ปึ๊บโอ้โหเป็นไงครับผมระดับ แบบนี้แล้วนะฮะทุกคน โคตรเท่นะผม นี่เปิดประตูหน่อยเปิดประตูหน่อยนี่ นี่ โคตรเฟี้ยวนะครับนี่ถือปืน นี่เป็นไงมือปืนนะครับ นี่มือปืนบักรอดนะครับผม เฮ้ยโคตรเท่นะครับผม อันนี้คือแบบงานละเอียดมากนะครับบอกไว้ก่อนนี่ครับมาดูกันนะครับภายในเครื่องนะก็จะมีท่ออินเตอร์ท่อเลดอินเตอร์อะไรแบบเต็มเลยครับแบบไดไทเทด้วยนะครับผม นี่ครับมีโบเลยครับแล้วก็เครื่องอะไรก็ทำสีอะไรแล้วก็เขาจัดสายไฟแล้วนะครับผม หม้อแบตนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาไปไว้ไหนนะครับ น่าจะใต้ตรงนี้หรือเปล่าใต้ที่นั่งหรือเปล่านะครับนี่ครับเขาซ่อนสายไฟอะไรเก็บสายไฟเรียบร้อยนะครับเป็นไงงานสวย โอ้โหสุดยอดนะครับผม โอเคครับผมไปจัดไปปิดไปโอ้โหนี่ครับ โคตรหล่อ มาตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปซิ่งกันนะครับผมเดี๋ยวกู <laughs> ขึ้นรถไม่ได้เหรอ เดี๋ยวขึ้นรถก่อนนะครับตอนนี้ รู้สึกว่าแต่งรถนี้เราขึ้นรถไม่ได้นะครับเฮ้ยตายเถอะอะไรครับเนี่ย มาเรียบร้อยนะครับผม บักรอดเราก็ติดบั๊กอีกแล้วนะครับ นี่แดงมุกทองนะครับผมอย่างเฟี้ยว โหอย่างเฟี้ยวนะครับตอนนี้ ไปเดี๋ยวเราแบบซิ่งไปดีกว่านะครับโอ้โหถ้าลงแบบท่อเสียงได้ก็โคตรเท่เลยนะครับผม โหเสียงโบนี่มาเต็มนะครับ ไม่เป็นไงดิฟโชว์ไปทีนึง เดี๋ยวเราหารถแบบว่าท้าแข่งดีไหม นี่ครับตอนนี้เราแบบรถแต่งรถไปแล้วเฮ้ย โอ้ยดิฟโอ้ยเจิมไปนิดนึงไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาไปแอคสาวดีกว่านะครับ ขับแม่งย้อนสอนเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวขับดีๆก่อนนะครับมาเข้าสู่โหมดปกติ โอ้ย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 เฮ้ยเรียบร้อยไม่เป็นไร ยังได้ยังเราแบบยังมีแบบคาถาแบบว่าอันนี้รถนะครับผมซ่อมรถนี่เรียบร้อยไปหนึ่ง ทุกคนเดี๋ยวเราไปแบบว่านอกเมืองไปลองรถกันดีกว่านะครับ ไปครับทุกคนเราไปลองรถกันดีกว่าว่าเราจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับโอ้โห109แล้วเว้ยเฮ้ยแรงจริง 200แล้วครับผม อุ้ยอัพเครื่องยนต์แม่งโคตรแรงเลย <laughs> ผมว่าไม่ต้อง remap แล้วมั้งเนี่ย ตอนนี้คือควันยังไม่ดำนะครับเราต้องเอา remap ควันดำเพื่อความเท่แล้วกัน step แบบว่าดันๆนะครับโหเราสามารถดันกับซูเปอร์คาร์ได้เลยหรือเปล่าอุ้ยโอ้โหแรง ชนไปทีหนึ่งนะครับไม่เป็นไร รถเราแบบรวยเกิน เดี๋ยวเราจะเอาไปแข่งแล้วก็หาเงินนะครับผม นี่จะเป็นงานที่หนึ่งของเราเนี่ยครับแล้วก็จะมีแบบว่าส่งแบบส่งยาด้วย <laughs> เป็นไงวัยรุ่นทำกิน เฮ้ยโอ้โห108แล้วผมอยากลองรถมากเลยว่ะ น่าจะลองได้ประมาณนี้รถเยอะมากนะครับ แรงจริงเฮ้ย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  ไปได้ต่อหรือเปล่าไปได้ต่อครับเอ้ยมีเทอร์โบด้วยนะว่ะ ผมเอาไปติดเทอร์โบด้วยนะครับผมในตัส นี่ครับไปแล้วฮะตอนนี้โอ้โห วัยรุ่นทำกิน ไปครับ107นะครับผม200นะครับตอนนี้200นี่ชิวๆแล้วนะครับตอนนี้นะครับผม โอ้โหรถเร่งรถค่อนข้างเยอะนะครับโอ้ยโอ้ยเฉียด <laughs> เฉียดฉิว เดี๋ยวอย่ามาดูว่าระยะยาวเท่าไหร่นะครับผมจะลองติดเทอร์โบแล้วกันนะครับ200 300 200 260กว่า แรงนะผม ว่าเอาไปแข่งได้เลยนะเนี่ย นี่ครับเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปจัดแล้วแหละตอนนี้คือรถเราแรงมากเลยเว้ย200นะผม199แบบชิวๆนะครับผม200นี่ยืนพื้นเลยนะครับ ดูมองนี้ครับเฮ้ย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 โอ้ยเฉียดเฉียดเฉียดฉิวไปทีนึง เฮ้ยวันนี้อย่างนี้เราก็วิ่งงานได้แบบสบายเลยนะครับผม ปังไปครับผมมาดูว่าถ้าเราติดเทอร์โบ160กว่านะครับ260กว่าเฮ้ยเชี่ยชิบหายละ อุ้ยเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นเรียบร้อย <laughs> เอาแล้วครับผมตอนนี้ ยังขับได้ต่อยังขับได้ต่อนะครับรถเรายังไปได้ต่อนะครับเสียหายไม่มากเท่าไหร่ ไปครับหนีดิครับแบบนี้จังหวะนี้ หนีดิครับจะรอได้ล่ะ โอ้เทอร์โบเรามาอีกครับผมเหมือนเทอร์โบมันจะชาร์จเองด้วยนะครับผม โอ้200ชิวๆนะผม เดี๋ยวเราหาที่จอดก่อนแล้วครับตอนนี้ต้องพักรถบ้างนะครับ ไม่งั้นนี่รถเรานี่น่าจะเละนะครับผมเครื่องระเบิดแน่นอนนะครับเราวิ่งไกลสักขนาดนี้นะครับ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้นหรอ โอเคครับเราจอดปั๊มตรงนี้แล้วกันนะครับ โห รถเรานี่ยับไปเลยนะครับตอนนี้ ไม่เป็นไรเราแบบซ่อมเองได้นะครับ นี่ครับทุกคนเป็นไงบ้างครับผม D-Max 2020 นะครับตอนนี้เราเอาไปแต่งแล้วนะครับ วิ่ง 260 นะครับผม 60 บวกเลยนะครับก็คือเรา โหโคตรแรงนะครับวัยรุ่นทำกิน EP ที่1เนี่ยไอ EP ที่3เฮ้ยทำไม map กูเป็นอย่างนี้วะเนี่ยไอชิบหายแล้ว map กู bug ไปแล้ว โอเคทุกคนก็ขอตัวลากันเท่านี้ก่อนเลยกันนะครับผม นี่ครับรถเราแรงจัดๆนี่ เป็นไงหล่อไหมทุกคน โอ้โหโคตรเท่โอเคครับผมตัวนี้ก็บักรอดก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับผม ก็เจอใหม่คลิปหน้านะครับใครที่ อยากรู้ว่าคลิปต่อไปจะทำอะไรก็ ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนั่นเองนะครับโอเค บ๊ายบายครับผม see you again next time นะครับอสกาเด